สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BSA Academy สถาบันสอนอาชีพเกี่ยวกับบริการด้านความงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรช่างทำเล็บ ช่างสักคิ้ว ช่างตัดผมชาย ช่างเสริมสวย ต่อขนตา ต่อผม และหลักสูตรนวดสปาค่ะ แต่ละหลักสูตรผู้เรียนสามารถเลือกเรียนตามความชอบหรือความถนัดได้เลยค่ะ เราชอบอาชีพไหน อาชีพนั้นเราก็จะทำมันออกมาได้ดีค่ะ และหลักสูตรของทางสถาบันเราสามารถเรียนเพื่อไปทำงาน เป็นหลักสูตรระยะสั้นที่สอนให้จนกว่าจะเป็น สามารถไปเปิดร้านหรือว่าไปทำงานเพื่อทำเป็นอาชีพ เป็นธุรกิจเพื่อทำเงินทำรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบอาชีพไหนหรือว่าคิดว่าทำแล้วมีความสุขเราจะทำมันออกมาได้ดี มีหลากหลายอาชีพให้เลือก อย่างเช่น ช่างทำเล็บนะคะ ก็จะเรียนประมาณ 14-20 วันหรือจนกว่าจะทำได้ ซึ่งการเรียนทำเล็บก็จะสอนให้ทุกเทคนิค ที่จะสามารถทำงานหรือเปิดร้านได้เลยค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นหลักสูตรช่างเสริมสวยตัดผมหญิงรวมไปถึงการทำเคมีค่ะ หลักสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรยอดฮิตเหมือนกัน เพราะว่าช่างเสริมสวยก็เป็นอาชีพในตำนานที่ทำเงินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ และได้รับความนิยมและมีการใช้บริการอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการทำสีผมแฟชั่น การยืดการดัด การตัดซอยทั่วไปค่ะ ค่ะและต่อมาก็จะเป็นหลักสูตรช่างตัดผมชาย ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรยอดฮิตกันเลยทีเดียว มีคนให้ความสนใจเรียนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ หลักสูตรนี้ก็จะสอนให้ครบทุกรูปแบบทรงผมตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน จนไปถึงทรงแฟชั่นวินเทจ ทรงนักเรียนตำรวจทหาร และจบงานได้เองทุกทรงค่ะ จะมีการฝึกปฏิบัติงานจริง ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเรียนจบ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาตัดผมที่โรงเรียน รวมไปถึงมีการออกหน่วยนอกสถานที่ตามหมู่บ้านชุมชน ห้างร้านต่างๆ ที่ติดต่อเข้ามาในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ อาชีพนี้ก็จะติดตัวเราไปตลอดเลย ไม่มีวันตกงานแน่นอนค่ะ เพราะว่าผู้ชายจะนิยมตัดผมเดือนหนึ่งต่อครั้งค่อนข้างเยอะเลย บางคนเดือนละ2ครั้งเลยก็มีค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นหลักสูตรช่างสักคิ้วสักปากค่ะ แอดมินยกตัวอย่างบรรยากาศการเรียนสักปากมาให้ดูในคลิปนี้นะคะสำหรับหลักสูตรนี้ก็จะสอนให้ทุกรูปแบบการสักคิ้ว ไม่ว่าจะเป็นคิ้ว3มิติ 6มิติ คิ้วสายฝอ คิ้วแฟชั่นต่างๆ รวมไปถึงคิ้วโงเห้ง การสักปากชมพู การสักแก้ปากดำ รวมไปถึงการสักขอบตา inner ให้ด้วยค่ะ full course ในหลักสูตรนี้ช่างสักคิ้วมืออาชีพ จบแล้วสามารถรับลูกค้าได้จริง เพราะว่าก่อนจบเราก็จะมีการฝึกสักกับหุ่นนางแบบจริงๆ จบแล้วก็สามารถรับงานได้เลย รับงานต่อครั้งต่อคนไม่ต่ำกว่าหลักพันแน่นอนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นรีวิวหลังจากที่สักเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้สีก็จะ drop ลงครึ่งนึงหลังจากที่ปากลอกค่ะ ค่ะและต่อมาก็จะเป็นหลักสูตรนวดและสปานะคะ หลักสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ได้รับความนิยม ซึ่งอาชีพนี้ไม่จำกัดอายุเลยค่ะ เราจะอายุน้อยอายุมากก็สามารถทำได้เพียงแค่เรามีความรู้และมีใบรับรองการเรียนที่ถูกต้องและมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องด้วยค่ะ หลักสูตรที่นิยมเรียนหลักๆ ก็จะมีนวดแผนไทย นวดน้ำมัน และนวดฝ่าเท้า ซึ่ง 3 อย่างนี้จะมีทุกร้านนวดในไทยเลยค่ะ รับรองว่าใครที่นวด 3 อย่างนี้เป็นไม่ตกงานและโอกาสในการทำงานก็ค่อนข้างมาก การรับลูกค้าการได้ทิป 100%เรียนจบแล้วมีงานทำการันตี สนใจเรียนหลักสูตรไหนสามารถแอดไลน์นี้สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ